สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูกันว่ามีข้อความด่วน ข้อความอะไรถึงคุณในวันนี้นะคะ ก็เป็นพลังงานโดยรวมอาจจะตรงทั้งหมด อาจจะตรงบางส่วน หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แล้วก็เลือกรับแต่พลังงานที่ดีพลังงานที่เป็นบวกไป ถ้าฟังแล้วอึดอัด ฟังแล้วไม่เข้าใจก็เลื่อนผ่านได้เลย แสดงว่าไม่ใช่คลิปของเรานะคะ ขอขอบพระคุณการสนับสนุนช่องทุกๆช่องทางเลย ทั้งการรับชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Super Thanks นะคะ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ท่านใดที่สนใจจะลงเรียนคอร์สเรียนอ่านไพ่นะคะ ก็ลงทะเบียนเรียนได้เลย ของเดือนหน้านะคะ รายละเอียดคลิกเข้าไปใน LINE แอดนะคะ จะมี รายละเอียดบอกให้นะคะ ขอดูคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันก่อนว่าเป็นใครกันบ้าง ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ หากก้าวล่วงประการใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอดูตัวตนของคุณกันก่อนนะคะ ว่าเป็นใครกันบ้าง เวลานี้นะไม่รู้ว่าคุณทำอะไรนะคะ ณ เวลานี้นะ แต่ว่าถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของชีวิตของคุณเลย จะเรียกว่าช่วงเวลาเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ หรือ มันจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่าง ครั้งสำคัญในชีวิตของคุณเลย เป็นจุดเปลี่ยน นะคะ อะไรก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นกับคุณอยู่ณขณะเวลานี้นะคะ ต้องกลับมาใส่ใจเป็นพิเศษ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่ สำคัญ ของชีวิตเลยช่วงหนึ่งนะคะ ธาตุไม้สมบูรณ์ ในเรื่องของงาน นะคะ สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนก็คือเรื่องของงาน นะคะ บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนงานก็ได้ บางคนอาจจะมีการ เขาเรียกว่า มันเป็นช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อ ที่จะอาจจะพลิกชีวิตของคุณเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่มองเห็นอะธาตุไม้สมบูรณ์ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดี หรือเขาเรียกว่า มันเป็นจุดที่สุดของที่สุดในชีวิตของคุณก็ได้ในเรื่องของงาน งานรุ่งแบบสุดขีด หรือว่า ได้เจองานที่ คือถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะนำไปสู่ สิ่งที่มันเป็นตัวคุณจริงๆ ชีวิตของคุณจริงๆ ประมาณนี้ค่ะ และมันจะเติบโตแบบสุดขีดนะคะ ธาตุไม้สมบูรณ์เนาะ หรือบางคนก็กำลังหวนกลับไปสู่ เขาเรียกว่า หวนกลับไปสู่ หวนคืนกลับไปสู่ จุด ที่มาของเราก็ได้นะคะ กลับคืนสู่ธรรมชาติ กลับคืนสู่พระแม่โลกประมาณนี้ค่ะ อาจจะมีความคิดแบบนี้ก็ได้ ถ้าใครมีความคิดแบบนี้ วาซีรู้สึกว่า อาจจะเป็นสายสัญญาหรือการไกด์ไลน์ของครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ ให้คุณหวนกลับไปอย่างเงี้ย ในเส้นทางของคุณนะคะ เพราะตอนนี้มองว่าเหมือนคุณมีการเลือกบางสิ่งบางอย่าง มีการเลือกเส้นทาง และเส้นทางที่คุณเลือกคือเป็นเส้นทางที่มันจะนำพาไปสู่ชีวิตที่ใช่ของคุณนะคะ คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ความสุขความสงบ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ นะคะ แล้วก็ตอนนี้มีครูบาอาจารย์กางปีกปกป้องคุณ เลยนะคะ เห็นไหม มันมีบางอย่าง อาจจะมีบางอย่างเข้ามาล่อลวง คุณนะคะ มีเหตุการณ์หลายๆอย่างเข้ามาล่อลวง เพื่อให้คุณ ยังชัดเจนกับตัวเองว่าตัวเองจะเลือกที่จะยืนหยัดไปในเส้นทางไหน มันไม่มีเส้นทางไหนผิดหรือว่าถูกนะคะ แต่คุณเลือกวันนี้ คุณเลือกเส้นทางของความสงบสุข เส้นทางแห่งแสงสว่างนะคะ และพอคุณเลือกทางนี้นะคะ ครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัวของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เบื้องบนก็กางปีกปกป้องคุณ โอบกอดคุณไว้นะคะ ในปีกของพวกท่านเนาะ เห็นไหม แล้วก็เหมือนแบบเป็นการเลือกกลุ่มเลยอะเหมือนเคยดูไอ้นี่ไหมคะ เหมือนเขาเรียกว่าเลือกบ้านอะ เหมือนดูแฮร์รี่พอตเตอร์ไหม เหมือนคล้ายๆประมาณนั้นอะ คุณเลือกบ้านไหนอะ ประมาณเนี้ย ซึ่งมันไม่มีบ้านไหนผิดบ้านไหนถูกอยู่ที่ เจตจำนงของเราอะ เราปรารถนาอะไร เป้าหมายปลายทางชีวิตของเราอะ เราต้องการอะไร เราต้องการความสุขความสงบ หรือเราต้องการความมั่งคั่งร่ำรวย หรือเราต้องการความมีชื่อเสียง การเป็นที่ยอมรับของคนในสังคม เราต้องการอะไร หรือเราต้องการเพียงแค่ความสุขความสงบ ต้องการเพียงแค่ความสว่างในชีวิต ต้องการความอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่ง ต่างกันนะคะ ความรวยกับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่า สงบสุขก็สามารถที่จะร่ำรวยได้นะแต่เจตจำนงแรกคืออะไร ต้องกลับมาถามก่อน เพราะการร่ำรวยก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะสุขสงบ ถูกไหมคะ มันก็มีหลายเส้นทาง เหมือนคุณมีการเลือกบ้านนะ ความรู้สึกประมาณนี้ ถ้าใครเคยอ่านหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ มันจะมีการเลือกบ้านใช่ไหม ประมาณนั้นแหละ นะคะ หมอซีเป็นแฟนตัวยงเนาะ ประมาณนั้นเลย คุณเหมือน ณ ช่วงจังหวะนี้เหมือนเป็นการเลือกบ้าน และคุณก็ถูกรับตัวไปแล้วประมาณเนี้ย คุณเลือกเห็นไหมคะ ถ้าดูจาก สิ่งที่คุณเลือกบ้านที่คุณเลือก คุณเลือกบ้าน นะคะ คุณเลือกบ้านนี้ เรียบร้อย แล้วก็คุณเข้าไปสู่บ้านนี้เรียบร้อย เหมือนเขาเรียกว่า ผ่านด่านแล้ว ผ่านด่านแล้ว แล้วก็เข้าบ้านแล้วเรียบร้อยประมาณเนี้ย นะคะ แสดงว่าช่วงเนี้ย พลังงานช่วงเนี้ยเป็นอะไรที่ เป็นการเลือกบ้านนะ ถ้าจะพูดง่ายๆแล้วกัน เป็นการเลือกบ้านอะ แสดงว่าหลายๆคนจะเจอบทเข้ามาล่อลวง บทเข้ามาทดสอบ บางคนก็อาจจะหนักแบบ ปางตายเลยก็ได้ค่ะ เพื่อให้คุณยังยืนหยัดว่าคุณจะไปในเส้นทางไหน ไปในทิศทางไหน หมอซีว่าบางคนก็อาจจะไปประตูที่มันเป็นความมืดไปแล้วก็ได้ อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ มันมีหลายประตูเนาะ ก็ไม่รู้มันมีประตูไหน แต่ประตูของคุณวันเนี้ย มองว่าคุณเข้าสู่เลือกบ้านที่เป็นความสุขความสงบ นะคะ เหมือนรุ่นพี่ออกมาเปิดประตูรับคุณแล้ว ประมาณเนี้ย ผ่านบทนี้แล้ว หมอซีรู้สึก ดีใจด้วยนะ ยินดีด้วยสำหรับพลังงานวันนี้นะคะ นะ ถ้าใครดูแฮร์รี่พอตเตอร์ก็จะมองภาพออกนะคะ เวลาเลือกบ้าน บางทีเราก็สามารถเลือกได้ มันอยู่ที่เรา แต่อยู่ บางทีความสามารถของเราหรือศักยภาพตัวตนภายในของเราอย่างเงี้ย มันมีหลายตัวตน มันมีศักยภาพ บางทีก็มีด้านมืดอยู่ข้างในถูกไหมคะ <laughs> แต่อยู่ที่ณจุดหนึ่งอะ เราเป็นผู้เลือกเนี่ย เราจะเลือกอะไร อย่างเงี้ย คุณค่อนข้างที่จะชัดเจนกับตัวเองมากๆเลยนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณไปเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะ อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่นะ <laughs> วันนี้อ่านไพ่แบบ น่ารักดีเนาะ คิดถึงเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ นะคะ โอเค ขอดูตัวตนของคุณสักหน่อยแล้วกันนะคะ ขอดูไพ่ทาโร่ เขาทุกคนก็มีอำนาจหรือบางอย่างที่อยู่ในตัวตนของเราอะสะสมกันมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติถูกไหมคะ มันมีพลังงานอะไรหลายๆอย่าง แต่การจะเอาออกมาใช้อยู่ที่ว่าเราจะเลือกอะไรนะ แต่วันนี้เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตของคุณเลยนะคะ ยินดีต้อนรับอะไรประมาณนี้นะ รุ่นพี่ของคุณก็ประมาณว่ายินดีต้อนรับคุณเข้าสู่ บ้านแห่งแสงสว่าง นะคะ บ้านแห่งความสงบสุข บ้านแห่งสันติภาพนะคะ ขอดูตัวตนของคุณหน่อย เหมือนเป็นตัวแทนของรุ่นพี่ของคุณเนาะ มาเป็นตัวแทนเพื่อ กล่าวคำต้อนรับคุณเลยนะคะวันนี้ แล้วก็ใช้ผ้าปูใหม่ด้วยนะ สีก็จะแบบดูมืดๆอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ว่าจะทำคลิปด้วยนะคะ เพราะฝนตกฟ้าร้องหนักมาก แต่ก็ขอทำนิดนึง เห็นไหมคะ Page of Cup พลังงานของคุณอะ สูงมากเลยนะคะ มีสติรู้ตัวรู้ตนอยู่ตลอดเวลา เป็นคนตามสภาวะอารมณ์ความคิดของตัวเอง นะคะ เป็นผู้สังเกตการณ์ที่ดี เป็นผู้รับรู้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ คุณก็อยู่ในจุดที่ มีสติรับรู้อะ พลังงานเกิน 400 แน่นอนนะคะ หรือบางคนอาจจะไปไกลกว่านั้นเนาะ 400 เฮิร์ตซ์ ความถี่ในการสั่นสะเทือน นะคะ เซนส์สัมผัสก็ชัดเจนมากๆเลยตอนนี้ ตามรู้อยู่ตลอดเวลานะพลังงานของคุณเห็นไหมคะ เพราะณจุดหนึ่งอัตตามันยังไม่ได้หมดนะคะ อัตตามันยังไม่ได้หมด แต่จุดสำคัญที่ ถือว่ากำลังจิตเรามันแข็งแกร่ง แล้วก็ถือว่าพร้อมแล้วอะ คือ เราสามารถเป็นผู้ดูได้โดยไม่ตัดสินสิ่งที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าอัตตาตัวตนด้านมืดอารมณ์อะไรก็ตามแต่ที่มันปรากฏขึ้นมาค่ะ เราเป็นผู้ดูได้ นั่นแหละค่ะ คือจุดที่ทุกคนจะต้องไปอยู่จุดนั้นอะเป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญแล้วคุณอยู่ในจุดนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ วันนี้พลังงานของวสีรู้สึกเป็นกลุ่มพลังงานเดียวกันกับคุณอะ สามเหรียญอะ ที่ออกมาปรากฏตัวในพลังงานวันนี้นะคะ เป็นกลุ่ม เส้นทางเดียวกันกับคุณ เป็นกลุ่มแห่งแสงสว่าง ที่ออกมาโชว์มาปรากฏตัวให้คุณเห็น เหมือนพวกเขาเชียร์คุณอยู่อะ แล้วก็เหมือนลุ้นว่าคุณจะผ่านจุดนี้หรือเปล่าประมาณเนี้ย คุณถูกล่อลวงอย่างหนัก คุณถูก เขย่าสภาวะอารมณ์ของคุณด้วยเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้ที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ อาจจะรุนแรงมากๆก็ได้ เจอคนที่เลวร้าย เจอคนที่ toxic เจอศัตรูคู่อริ เจอการเงินที่มันยากลำบากสุดๆ เจอความเหนื่อยยาก กระทบทั้งร่างกายกระทบทั้งสุขภาพ เหมือนพวกเขาดูคุณอยู่อ่ะเขาดูแล้วก็แบบส่งพลังงานที่ดีให้คุณส่งกำลังใจให้คุณ ถูกไหมคะเจอบทเรียนกรรมประมาณเนี้ยดูว่าคุณจะ รับมือกับตรงนี้ยังไงคุณจะก้าวข้ามได้หรือเปล่าเหมือนรออยู่ทางเข้าประตูค่ะเหมือนเป็นก้าวสุดท้ายของคุณที่คุณกำลังจะก้าวเข้าไปในบ้านแล้วเจอบททดสอบสุดท้ายที่มันคุณจะต้องเจอไม่ใช่ว่าพวกเขาส่งให้แต่มันเป็นบทที่ มันเป็นบทเรียนกรรมที่คุณจะต้องเจอก่อนที่คุณจะก้าวเข้าสู่บ้านหลังนี้ประมาณนี้ค่ะ บ้านแห่งแสงสว่าง โอซิรู้สึกว่าเป็นพลังงานของเขาที่เขา ออกมาบอกว่าเหมือน พวกเขาภูมิใจในตัวของคุณนั่นแหละแล้วเหมือนแบบ อยากจะมาแสดงความยินดีกับสิ่งที่คุณได้เดินผ่านมาเหมือนคุณได้ชัยชนะแล้วนะประมาณนี้ค่ะมันเป็นพลังงานของกลุ่มของทีมที่ อยู่บ้านหลังเนี้ยที่อยู่บ้านที่คุณกำลังก้าวขาเข้ามา ในเส้นทางนี้ คุณผ่านแล้วคุณผ่านด่านแล้วประมาณนี้ คุณควบคุมตัวตนในด้านมืดของคุณได้ ประมาณนี้นะคะชัดเจนมาก นี่ไง กลุ่มของคุณทีมของคุณ แล้วเราบอกสิรู้สึกว่าคุณจะเจอกลุ่มเจอทีมของคุณที่เป็นคนจริงๆพลังงานของคุณสูงมากเลยนะคะวันนี้นะ แล้วกลุ่มของคุณทีมของคุณพลังงานสูงกว่าคุณอีก เพราะฉะนั้นวันนี้เหมือนพวกเขาแค่ส่งพลังงานบางอย่างผ่านคลิปของหมอซีในการต้อนรับในการเข้าสู่บ้านแห่งแสงสว่าง นะคะ และคุณจะได้เจอพวกเขาจริงๆหลังจากนี้นะคะ กลุ่มของคุณทีมของคุณ ดูเขาลุ้นกันมากเลยเนาะ นะคะนี่ไง คุณมีการเลื่อนระดับแล้วนะคะ ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการโยกย้ายแล้ว ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหมดเลยในชีวิตของคุณ อะไรที่มันผ่านมาคุณจะไม่เจออีกแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้คน ทุกอย่างจบสิ้นลงหมดแล้วนะคะ อะไรที่ไม่ใช่มันตัดออกไปมันจะไม่มีวันหวนกลับคืนมาไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เพราะมันเป็นช่วงเวลาของการคัดกรองชีวิตของคุณ สถานะของคุณทุกสิ่งทุกอย่างจะยกระดับขึ้นไปทั้งหมด นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะบางคนอาจจะมีการโยกย้ายย้ายที่ย้ายถิ่น ย้ายงานย้ายบ้านย้ายทุกอย่างย้ายสถานะสถานะยากจนก็จะเป็นสถานะร่ำรวยสถานะยากลำบากก็จะเป็นสถานะของความสุขสบายมันก็เป็นการย้ายขึ้นนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะเห็นไหมจริงๆ เป็นพลังงานของความห่วงใยเห็นพลังงานของความ ห่วงใยเป็นพลังงานของรักที่ไร้เงื่อนไข ที่มาส่งมอบให้คุณนะวันนี้เหมือนไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะเหมือนมาต้อนรับหมอซีรู้สึกแบบนี้ เนี่ยเหมือน วันนี้เป็นพลังงานของชาวแสงสว่าง นะคะ ที่จริงมันไม่ได้ไปแบ่งแยกอะไรเนาะ แต่ว่ามันก็มี ในโลกมันก็ยังมี ทุกอย่างมันคือสิ่งเดียวกันที่เรา มีต้นกำเนิดเดียวกันก็คือซอสถูกไหมคะ แต่มันก็จะมีชื่อเรียกของมันตามบทบาท แต่บทบาทของคุณในวันนี้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ บทบาทของคุณที่ได้รับ การแต่งตั้งก็ได้เนาะ พอคุณผ่านแล้วคือบทบาทของแสงสว่าง คุณคือแสงสว่างนะคะ ณ เวลานี้ ณ ขณะเวลานี้ คุณชัดเจนมาก เป็นอื่นไปไม่ได้ คุณคือแสงสว่าง เหมือนตอนนี้เหมือนได้รับ การแสดงความยินดีด้วยดอกไม้อะประมาณเนี้ย นะคะ หรือจะเป็น higher self ของคุณก็ได้นะคะ วันนี้ที่ ปรากฏอยู่ในพลังงานนี้ เหมือนมาต้อนรับคุณ วันนี้เป็นพลังงานของการต้อนรับ เฉลิมฉลองให้กับคุณที่คุณผ่านก้าวข้ามก้าวพ้นค่ำคืนอันมืดมิด มาได้ สุดยอดมากเลยนะคะ ไงจริงๆ <laughs> คืออะไรอ่ะ มันจบสิ้นแล้วนะคะ บทเรียนกรรมของคุณที่มันหนักๆอ่ะ ใครที่ไปเจอหนักๆมานะ แล้วคุณยังยืนหยัดอยู่ในแสงสว่าง อยู่ในความนิ่ง ยังมั่นคงทางสภาวะอารมณ์ของคุณ วันนี้คือพลังงานของคุณเห็นไหมคะ ได้ชัยชนะแล้วอ่ะ เท่านั้นเลยนะ คลิปหมอซีก็จะจบลงเท่านี้แหละ เหมือนเป็นเพียงแค่คลิปมาบอกว่าคุณคือ แสงสว่าง คุณคือผู้นำแห่งแสงสว่าง คุณเข้าใจแล้วแหละคำว่าผู้นำแห่งแสงสว่างคืออะไร วันนี้หมอซีไม่ต้องพูดอะไรเยอะ หมอซีรู้สึกว่าคุณเข้าใจแล้วว่า คำว่าผู้นำแห่งแสงสว่างคืออะไร คำว่าภารกิจคืออะไร คำว่าวัตถุประสงค์ของการลงมาเกิดคืออะไร คุณน่าจะเข้าใจแล้ว นะคะ โอเคนะคะ อันนี้ข้อความถึงคุณเป็นข้อความเฉพาะนะคะ ถ้าเป็นของคุณคุณจะเข้าใจเนาะ โอเค วันนี้หมอซีก็ไปแล้วนะคะ เจอกันในแรนดอมถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ